สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวมอนอทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาจากโปรเจกต์นะครับที่มีชื่อว่าขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่านะเธอนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่นี่เลยนี่นะครับ เอ็น ยู Dorm นะครับหรือ หรือ หอพักนิสิตชั้นปีที่หนึ่งครับหรือหอในนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางเราก็จะมาสอบถามความคิดเห็นนะครับของน้องๆนิสิตชั้นปีที่หนึ่งเกี่ยวกับการนั่งรถไฟฟ้านะครับ ว่าน้องๆเขามีความรู้สึกกันยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปตามหาน้องผู้โชคดีกันดีกว่านะครับ อ่ะตามมาครับ
กับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลน
อ่านะครับ เราก็เจอน้องผู้โชคดีแล้วนะครับ หรือด้วยความซวยของน้องก็ไม่รู้ครับ เดินหน้าใสมานะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามความคิดเห็นกับของน้องกันดีกว่าครับ อ่า น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า น้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ แล้วนี่น้องกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าไปคณะเกษตรค่ะ
อ๋อ น้องนั่งรถไฟฟ้าทุกวันเลยป่ะครับเนี่ย
ใช้บริการทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ไปเรียนก็นั่งรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่าน้องเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้รถไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> อ๋อ ก็อย่างนี้ดีกว่า เป็นแฟนพันธุ์แท้อย่างนี้นะครับ พี่ขอถามเลย เกี่ยวกับรถไฟฟ้าว่าเรามีความคิดเห็นยังไงครับ
สำหรับตัวแนนนะคะพี่แนนก็เป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอยู่แล้ว ก็ต้องใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางตลอดแล้วมันก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ
กันแดดกันฝนตลอดเลยพี่
แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ที่อยากให้เราเป็นสื่อกลางกับเพื่อนๆนิสิตชั้นปีที่หนึ่งหน่อยว่า เอออยากให้เขามาเชิญชวนน้องๆเพื่อนๆเรานะครับ มาหันมาใช้รถไฟฟ้านะครับ
ก็เชิญชวนเพื่อนทุกคนนะคะ มาใช้รถบริการไฟฟ้าค่ะ ในเมื่อเขามีให้ฟรีก็ใช้ให้คุ้มนะคะ
ครับ อ่า ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องแนนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่า ก็ นี่เป็นน้องๆท่านแรกนะครับ ด้วยความซวยอะไรของน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปหาน้องๆผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งกันดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ใน เอ็น ยู Square นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เราลองมาหาน้องๆผู้โชคดีกันดีกว่า มาตามกันมาครับ อ่า น้องๆ สวัสดีครับ น้องน้องๆอยู่คณะอะไรกันครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์
ก็ เดี๋ยวถามน้องๆก่อน น้องๆตื่นกันยังครับเนี่ย
ตื่นตื่นแล้ว
ตื่นตื่นกันแล้วนะครับเอาถาม
ตื่นก็จะหลับอยู่แล้วครับ
ถามน้องยะดีกว่า น้องยะเคยนั่งรถไฟฟ้าไหมครับ
เคยครับ
เคยนะครับ นั่งนั่งนั่งทุกวันหรือเปล่า
ก็ บ่อยอยู่
อ๋อบ่อยอยู่นะครับอ่าเปลี่ยนคนบ้างดีกว่าน้องชาร์ตนะครับ
อ่าครับ
น้องชาร์ตเคยนั่งรถไฟฟ้าไหมครับ
ก็เคยบ้างครับ
เคยนะครับแล้วน้องชาร์ตมีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับรถไฟฟ้าไหมครับ
ก็รู้สึกดีครับที่มีบริการของมหาลัยที่แบบ
ครับ
มีอย่างนี้แล้วก็ฟรีด้วยครับ
อ๋อชอบของฟรีใช่ไหมครับน้องชาร์ต
ก็ประมาณนั้นครับ
ครับฟรีเอาหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ ครับเขาเรียกมัธยัสถ์
มัธยัสถ์นะครับ
ก็ประมาณมัธยัสถ์นะครับ
แม่ น้องคณะวิศวะมัธยัสถ์กันนะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับอ่าน้องป่านนะครับก็อยากให้น้องป่านเป็นตัวแทนกลุ่มนี้แล้วกันนะครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับอ่าหันมานั่งรถไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ
ค่ะก็คือว่า ทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดรถไฟฟ้าให้เราได้นั่งกันนะคะ ก็คือไม่เสียดายตังค์ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนไม่ดำด้วยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆมานั่งกันเยอะๆนะคะ
อ่าโอเคนะครับไม่ดำนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณน้องๆคณะวิศวะมากนะครับขอบคุณครับ อ่านี่ก็เป็นกลุ่มน้องๆนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับที่ร่วมสละเวลากันมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับก็ อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่นี่ครับ หอพักนิสิตหญิงนะครับเดี๋ยวเราจะมาซุ่มรอน้องๆชั้นปีที่หนึ่งนะครับ อ่า ได้ผู้โชคดีครับอ่าน้องครับอ่าน้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิวค่ะ มาจากวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
อ๋อน้องหมิวเคยนั่งรถไฟฟ้าไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วน้องหมิวมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนี่ยครับ
ดีนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เอารถเครื่องมา ก็สามารถที่จะใช้บริการรถไฟฟ้าไปตามคณะของตัวเองได้ค่ะ
ครับ อืมถ้ารถน้ำมันหมดก็ยังนั่งรถไฟฟ้าไปได้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วสุดท้ายนี้ครับอยากให้น้องหมิวฝาก ฝากประชาสัมพันธ์นะครับชักชวนเพื่อนๆนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับให้หันมานั่งรถไฟฟ้ากันมากขึ้น
ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆมาใช้บริการรถไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ เวลาไปที่คณะแล้วฝนตกก็จะได้ไม่ต้องขับรถเครื่องเปียกไปค่ะ ก็สามารถที่จะมาใช้รถไฟฟ้าได้ค่ะ
ใช่ลดอุบัติเหตุด้วยนะครับตอนฝนตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องหมิวมากนะครับที่สละเวลามาแสดงความคิดเห็นกับโครงการโปรเจกต์เรานะครับก็ขอบคุณมากครับ ครับ